สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเก็บมะเขือเทศราชินีครับมีสีเหลืองกับสีแดงครับ
ใช้อะไรเก็บ อุปกรณ์มีอะไร
อย่างเดียวแค่ถังใส่
ถังใส่ไปเดี๋ยวเก็บเลยครับ จะเก็บสีอะไรวันนี้
รวมกันทั้งสีแดงกับสีเหลือง
อ๋อทั้งสีแดงกับสีเหลืองนี่แสดงว่าปลูกอยู่สองสีใช่ไหมครับ
ครับ
พาไปเก็บเลยครับ ต้องเก็บลูกลูกแบบไหนนี่
แต่ไม่ต้อง ลูกที่มันแดงๆจะทำ
อ๋อลูกที่มันแดงๆอันนี้ อ๋อ ไหน
เช่นสีนี้
อ๋อสีนี้
ไม่เกินสีนี้
ไม่เกินสีนี้แสดงว่าสีแดงสุกแล้วนี่
แล้วนี้
อ่าเก็บเลยครับ
นี่
โอ้สุกเยอะมากเลยตัวนี้
นี้แตกไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหมครับเอาตัวไหนแตกก็ไม่เอาเอาผลใหญ่
เอาแค่ผลใหญ่เล็กหน่อย
อันนี้กินสดได้ไหมครับ
ได้แค่เช็ดเช็ดแล้วก็กิน
เอ่อเช็ดๆแล้วกินเอาแสดงว่าปลอดสาร ใช่ไหม
ครับ
โอ้กินได้เลยแค่เช็ดๆเนาะ
ไม่ไม่ได้พ่นยาอะไร
เออไม่ได้พ่นยาอะไร อันนี้เอาไปขายที่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ไหน
นู่น
อยู่โน่นเหรอโอ้ที่หน้าสวน นะครับหน้าสวนถนนสาย นายอบึงน้อยพญาเต่างอยนะครับผ่านมาก็แวะอุดหนุนน้องอะไรครับนี่น้องอะไร
ภูดิศครับ
น้องภูดิตนะครับ โอ้โห แสดงว่าเลือกเก็บเฉพาะที่มันแดงๆที่มันสุกแล้วใช่ไหมครับ อร่อยไหมหวานไหมเนี่ย
หวาน หวานอมเปรี้ยวครับ
อ๋อหวานอมเปรี้ยว
ถ้าใครชอบหวานอมเปรี้ยวก็ต้องใช้แบบเนี้ย
อ๋อถ้าหวานอมเปรี้ยวไหนไหนเป็นยังไง
แต่แต่ถ้า แต่แต่ถ้าใครชอบแบบสุกๆจะเป็นแบบ
อ๋อจะเป็นก็คือสุกสุกทั้งลูกไหนไหนดูสิ ไหนอันนี้คือสุกทั้งลูก อันนี้คือแบบหวานอมเปรี้ยวอ๋อหวานอมเปรี้ยวถ้าหวานอมเปรี้ยวก็คือ
สีเหลืองไปเก็บแบบหวานอมเปรี้ยวกับแบบสุกมาให้ดูก่อน
อ่าก็จะมีสี อ่ามีจะมีสีเขียวผสมนิดนึงนะครับถ้าตัวไหนอยากกิน อ่าหวานหวานก็เดี๋ยวฮะสุกเต็มลูกทั้งใบ อ่ะไปแล้วน้องภูดิตเดี๋ยวตามน้องภูดิตไปนะครับ วันนี้มาเก็บมะเขือเทศราชินีนะครับก็เพิ่งเริ่มสุกนะครับรุ่นนี้จะปลูกก่อนก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า ช่วงที่ปลูกมันน้ำนะครับฝนตกนะครับฝนตกน้ำท่วมก็บางส่วนก็ตายก็มีนะครับผม อ้าววิ่งไปไหนภูดิต หาอะไร หาอะไรครับสีอะไร โอ้โหสีเหลืองไหนไหนดูหน่อยสีเหลืองมันเป็นยังไงสีเหลือง
ถ้าถ้าใครชอบสีเหลืองแบบหวานอมเปรี้ยวจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าใครชอบแบบสุกจะเป็นสีส้ม
ไหนดูไม่ทันดูไม่ทันไหนอันนี้คืออ่าโอเคหวานนมเปรี้ยวหยอกสีเหลืองๆเนาะ ถ้าเกิดอ่าต้องการหวานก็คือหยอกสีส้มสีส้มคือสุกนะครับสุกเต็มที่นะครับอ่าสุกเต็มที่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเอาไว้
สุกแบบ
แสดงว่าขายรวมกันเลยไหมผู้ดิต
รวมกันเลยครับ
ทั้งสี เหลืองแล้วก็สีแดง
ที่ที่มันหล่นก็เก็บได้เนี่ย
อ๋อที่มันหล่นก็เก็บได้
เพราะพวกพวกมันอย่างนั้นอยู่
อ่ะมันยังมันยังดีอยู่
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าก้านแบบนี้มันแก่ก็คือเด็ดอันนี้ดูอันนี้มันจะยังสด
อ๋อเด็ดดู อ๋อยังสดอยู่
นี่ลูกนี้ใหญ่
โอ้โหใหญ่มากลูกนี้ไหนดูหน่อยโอ้โหหวานไหมแบบนี้
หวาน
น่าจะหวานมากเลยนะครับ
หวานมาก
ชิมได้ไหมชิมได้ไหม
ชิมได้แค่เช็ดเช็ดแล้วก็กินเลย
อ๋อเช็ดเช็ดเพราะว่ามันมีฝุ่นใช่ไหมถ้าล้างถ้าล้างก็จะดีเนาะมันจะไม่มีฝุ่นใช่ไหมครับ
ล้างก๊อกน้ำตรงนู้น
อ๋อล้างกองน้ำตรงนั้นอันนี้เช็ดเช็ดนี่ทานได้เลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ให้พ่อทานได้ไหมเนี่ย
ได้
อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวทานให้ดู เห็นแบบนี้นะครับ อือหือ หวานมากนะครับ
หวานอมเปรี้ยวที่จริงจะเป็นสีเนี้ย
อ๋อถ้าหวานนมเปรี้ยวจะเป็นสีนี้
เขียวนิดหน่อย
ครับ
เขียวนิดหน่อย
อ๋อเอาลูกที่สุกครับ อืมจะได้หวานหวาน
ที่สุดก็คือสีนี้เลย
อ่าตัว อ่าสีนั้นเลยครับ
ส้มแบบส้มเยอะ
ครับส้มเยอะเนาะ ครับตัวไหนไม่สุกก็อย่าเพิ่งเอาเนาะ ไป
จะจะเก็บปนปนหวานอมเปรี้ยวกับอมกับกับหวานเฉยๆด้วยเพราะว่าบางคนจะชอบหวานอมเปรี้ยว
อ๋อบางคนจะชอบหวานนมเปรี้ยวก็เลยเก็บผสมกัน อันนี้มันเก็บไว้ได้นานอยู่เนาะเพราะนั้นก็เวลาทานก็เลือกทานเนาะเลือกทานตัวไหนสุก ก่อนก็กินก่อนตัวไหนมันยังไม่สุกเต็มที่ก็เก็บไว้ได้เนาะ เพราะอันนี้มันเก็บไว้ได้นานนะครับเก็บไว้
ไว้ในตู้เย็นข้างนอกอะไรก็ได้
เก็บไว้ด้านนอกก็ได้ในตู้เย็นก็ได้ใช่ไหมครับ อ๋อเก็บไว้ได้นานนะครับเป็น หนึ่งถึงสองสัปดาห์เลยนะครับหรือเป็นเดือนก็มีนะครับ ไป ไม่ร้อนเลยคุณดิ
ไม่ร้อนไปเก็บสีแดงก่อนค่อยมาเก็บสีเหลือง
เอาไปเก็บสีแดงไป โอ้นี่ไงนี่ไงสีแดงเลย
ใช่
สีแดง เดี๋ยวพาไปดูสวนที่มันสวยๆหน่อยนะ อยู่อยู่ฝั่งไหนฝั่งโน้นใช่ไหม เยอะไหมตัวนั้นเยอะไหม
เยอะแต่ผลยังไม่สุกเลย
อ๋อผลยังไม่สุกเดี๋ยวพาไปดูหน่อยนะ จะสวยมากใช่ไหมตรงนั้นน่ะสูงสูงไหมท่วมหัวน้องภูเลย
สูงแต่ผลยังไม่สุกแต่อันนี้ต่ำทำไมสุกแล้ว
อ่ามันสุกแล้วไม่เป็นไรไป ไหน ก็เก็บแล้ว
เนี่ยสีแดงหวานอมเปรี้ยวจะเป็นแบบนี้แต่อันนี้
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรครับมันปลอดปลอดสารปลอดสารแมลงกินก็ทานได้ไหมคน
แรงกิน อันนี้ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ทานได้อยู่ว่ามันไม่ถึงเนื้อใน
เออทำไมไม่ถึง
แต่แต่ถ้าถึงเนื้อข้างในก็คือกินจะกินไม่ได้
ถ้าถึงเนื้อในกินไม่ได้
แต่แต่แต่
เก็บทุกวันไหมนี่ผู้เด็ด
ทุกวัน
เก็บไหมทุกวันไหมครับ
ทุกวันแต่แต่แต่วันที่ไม่แต่วันที่ไม่ได้ขายข้าวโพดก็
แสดงว่า
ไม่ได้ไม่ค่อยได้เก็บ
อ๋ออันนี้แสดงว่าเอาไปขายกับข้าวโพด ขายทุกวันใช่ไหมเมื่อวานนี้ก็ก็เก็บใช่ไหม
เก็บ
อ๋อเดี๋ยวมันคว่ำมันคว่ำ
วันนี้เก็บไปแล้วสองสามกิโล
วันนี้ก็ ฮะวันนี้เก็บได้กี่กิโลแล้วนะ
สองสามอะไร
สองสามกิโลแล้ว
เก็บได้สามสี่
อ๋อเก็บได้สามสี่กิโลแล้ว
เนี่ยอ่าขนาดพวงมันมันมันอันนี้
โอ้โหขนาดพั่วมันหลุด ครับ
กินได้
ยังกินได้ อืมอันนี้ก็คือสุกแล้วเนาะ
เล็กถ้าลูกเล็กประมาณเนี้ยจะไม่เอาเพราะมันเล็กเกินไป
ไม่เอา อ๋อมันเล็กเกินไปเล็กก็กินได้ใช่ไหม
กินได้
แล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ล่ะโอ้โหนี่นี่ดูครับ
โอ้ ตรงนี้เก็บ
ดกมากใช่ไหมเก็บได้เลยเนาะ
ได้เลย เก็บได้เลย
อันนี้เดี๋ยวลองลองเก็บดูนะครับเนี่ย อันนี้ก็นี่ครับ ลูกจอกวงรีเนาะ นะครับ
แต่แต่ถ้าสีเหลืองจะเป็นวงกลม
ในสีเหลืองอ๋อสีเหลืองจอกวงกลมไหนเอาสีเหลืองกับสีแดงมาดูสิ อ่าสีแดงก็ออกวงรีสีเหลืองก็ออกเป็นวงกลม นะครับเออนะครับชัดเจนเนาะผิวสวยมากนะครับเนี่ย นะครับอ่ามันมากเงามากแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวมาเก็บกับน้องภูดิศนะครับโซนนี้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะอย่างที่ผมว่าเพราะว่าช่วงปลูกมันน้ำท่วมนะครับฝนตกนะครับเพราะว่าปลูกตั้งแต่ ช่วง เดือนกันยานะครับช่วงปลายฝนนะครับปลายฝนต้นหนาว นะครับดินก็ไม่แห้งเท่าไหร่นะครับทำให้มันตายเนาะ อ่าทำไมเก็บใส่แบบนั้นภูดิศ
จริงๆเก็บสีแรก
อ่ามันสะดวกเหรอ
ง่ายกว่า แบบนี้ง่ายกว่าขี้เกียจจับคุ
<laughs> แบบนี้ง่ายกว่าขี้เกียจจับคุ อ๋อเอาเยอะ อันนี้ขึ้นค้างนะครับทำมันจะได้
แต่แต่ถ้าเปรี้ยวจริงๆจะเป็นแบบเนี้ย
ผลมันไม่โดน ผลมันจะไม่ไม่ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าการรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลก็จะง่ายนะครับถ้าทำค้างแบบนี้ ถ้าเกิดเราไม่ทำค้างมันก็
ล้ม
ล้มใช่ไหมครับ อันนี้เพิ่งทำค้างนะครับมันเลย
แต่แต่เสีย
ทำให้ผลมันร่วงเยอะ
แต่แต่เสียดายว่าว่าตอนว่าตอนนั้นน่ะตรงตรงเนี้ยยังไม่ได้ทำค้าง
อืม
เสียดายไม่ได้ถ่าย
เสียดายไม่ได้ถ่ายเนาะไม่ได้ทำค้างนะครับ โอ้โหได้เยอะแล้ว อ่าอ่า
แต่
เก็บอีกใช่ไหม
ลูกต้องลูกต้องใหญ่ไม่เกินลูกต้องใหญ่ไม่เกินลูกใหญ่
ในลูกใหญ่
ลูกต้องใหญ่ไม่เกินแบบนี้ไม่ก็ไม่ก็นี้ไม่ก็ใหญ่ประมาณเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
ที่ไม่เกินอ่ะ
ครับถ้ามันเกินล่ะอ๋อ
ที่ไม่เกินพอดีสุกมาก
อ๋อลูกมันจะจะใหญ่สุดเท่านี้ใช่ไหมไม่เกินนี้เนาะ
เอาเอาเอาไข่เก็บไข่เก็บ
เอ่อเอาไม่เป็นไรครับเอาไว้เลย
อันนี้อันนี้ที่ที่หวานอมเปรี้ยวจริงจะเป็นสีนี้
อ๋อจะเป็นสีนี้โอ้โหครับอ่ะ
เขียวมิ้นท์หน่อยหน่อย
เออแสดงว่าโตสุดแล้วใช่ไหมครับลูกมาเขาเนี่ย นะฮะถ้าสีเหลืองก็โตสุดประมาณนี้นะครับไข่นกกระทา
สีเหลือง
ใช่ไหมถ้าไม่ไข่นกกระทา อ่านี่ไงนี่สีเหลืองจะโตประมาณนี้
แต่แต่แต่สีแดง ใหญ่สุดจะเป็นไซส์นี้
อ่าเนี่ยโอเคครับสีแดงใหญ่สุดจะเป็นเท่านี้ก็ประมาณไข่นกกระทานะครับประมาณนี้ โอ้แดดร้อนมากเลยไม่ไม่ร้อนเลยใช่ไหมผู้ดิต
ไม่
ไม่ร้อนนะครับผู้ดิตนี้ทนแดดทน ร้อนทนฝน ทนหนาวอยู่ไหม
หนาวคน
ฮะ
บางบางวันไม่ได้ใส่แขนยาว
บางวันไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
บางวันคนบางวันคนบางวันสื่อสารคนอื่นคนอื่นหนาวแล้วขอใส่แขนยาวเลย
เสื้อแขนยาวเลย อ่ามาเก็บตรงร่มคราวนี้
ว้าว
มาเดี๋ยวถือ
นี้
เริ่มได้เยอะแล้วนะครับ ไป
แต่แต่ถ้าหมดจะพาไปเก็บแถว
ทั้งหมดอ๋ออยู่ฝั่งโน้นนะครับโซนนี้เก็บแล้วใช่ไหมเก็บแล้วเนาะมันเลย
เก็บแล้ว
สุกร้อนแล้วเก็บแล้วนะครับ
ไปเก็บตรงนู้นก่อน
อ่านี่นี่ฝั่งนี้ก็ยังมีนี่ไปเก็บฝั่งนี้ก็
ไปเก็บฝั่งนู้นส่วนฝั่งนี้มาเก็บ
ก็คงโอเคแล้ว อ่าก็เดี๋ยวเดินเดินตามผู้ดิตนะครับมาเก็บ นะครับอ่าวันนี้ ผู้ดิต นะครับพาเก็บมะเขือเทศราชินีที่ปลูกไว้นะครับ พ่อทำหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวใช่ไหมผู้ดิต ไม่ให้พ่อเข้ากล้องเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่เพราะว่า คนคนรักดูเยอะ
ฮะ
คนรักดูเยอะ
คนจะดูดูใครเยอะ
พูดพูดดิ
ดูผู้ดิตเยอะโอ้ถ้ามีผู้ดิตเนี่ยคนจะดูเยอะใช่ไหม
เยอะ
เยอะเลยโอ้โหไป นี่ไงนี่ไงนี่นี่สองลูกนี้นี่
นี่
นี่ไงนี่
เห็นแล้ว
มาเลย พวกนี้ยังยังไม่สุกครับเนี่ยอีกสักหนึ่งถึงสองวันโอ้โหอยู่นี้อยู่ด้านใน
อู้นี่สามนี่สาม
อันนี้กี่ลูกหลายไหมเยอะไหม
แต่แต่แต่ถ้ามันอยู่ไกลเกินไปเอื้อมไม่ถึงก็ค่อยไปเก็บฝั่งนู้น
อ๋อเขาไปเก็บฝั่งโน้นถ้ามันไกลไป
นู่น มันไกลไปค่อยเก็บฝั่งนู้นได้
อืม
แต่เนี่ยหวานอมเปรี้ยวส้ม
อ่ะ
มาเก็บ
โอ้โหนี่ไงเนี่ยฝั่งโน้นก็เห็นเยอะเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเก็บมาเก็บฝั่งนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเก็บเนาะ อืม โอ้โหตรงนี้เนี่ยโอ้โหลูกโตมากเลยเนี่ย
ใช่เดี๋ยวค่อยไปเก็บเก็บตรงนี้
โอ้โหนี่ให้เก็บด้วยได้ไหมเนี่ย
เก็บเก็บได้
นี่นี่ โอ้กำลังเยอะเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย สีสวยมากเลยนะครับนี่รสชาติก็อร่อย
อร่อย
ผู้ดิทานไหมเนี่ย
<laughs> ไม่
ทำไม
ขี้เกียจทาน
ขี้เกียจทานมันเยอะใช่ไหม
เยอะเกินไป
<laughs> มันเยอะเกินไปเนี่ย
เนี่ยเนี่ยไส้ไส้โตจะไม่ไม่เกินนี้
โอ้โหไซโต ไซโตไม่เกินนี้ไหนไหนดูหน่อยดิ โอ้สวยมากนะครับอร่อย
แต่แต่แต่ถ้าเล็กกว่านี้นิดหน่อยก็เป็นไซส์นี้
อืมก็เป็นไซส์นี้เลี้ยง
มันจะเล็ก
เล็กแล้วก็เลี้ยงลงมา
เล็กแล้วก็เรียงลงมา
อืม
ก็ ลงมาอีก
โอ้โห มีทุกไซส์เลยนี่
ทุกไซส์เลย
ใช่ไหมครับ
แล้วก็นี้แล้วก็ไซส์นี้
แล้วก็ไซส์นี้โอ้โหเล็กแล้วสุดนิ้วแล้วนี่
ใช่
สุดแล้วอ่าพอดีไม่เป็นไรป่ะเอาไว้
แต่เนี่ย
แดดร้อนแล้วนะแดดร้อนแล้วนะ
แดดร้อนก็นี่แหละเก็บต่อ
ป่ะฮะแดดร้อนก็เก็บต่อ
ทนแดดหน่อยสิ
ฮะ
ทนแดดหน่อยสิ
ทนแดดหน่อยสิโอ้โหบอกพ่อ
อะไรทนแดดได้
<laughs> บอกให้พ่อทนแดดนะครับ <laughs> ผู้ดินนี้เก่งมากนะครับบอกให้พ่อทนแดดหน่อยสิ ว่าอย่าเพิ่งเอานะลูกนี้นะอืมไปไปเอาฝั่งโน้นนี่พ่อเห็นฝั่งโน้นหน่อยนี่
ปะปะ
ไปฝั่งโน้นได้ก็พอนะนี่เพราะว่าน่าจะได้แล้วนี่ มามา
นี่เด้
ว่าน่าจะได้แล้วโลนึงเอาซอยนี้เข้าแล้วนี่แถวนี้มามามาเข้าซอยนี้นี่
เอาที่ไหนมันเยอะ
หือ อ๋อนี่นี่มาฝั่งนี้โอ้โหฝั่งนี้ก็ นี่ไงผู้ดินมาตรงนั้น มา เห็นไหม นะครับโซนนี้ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ แปลงนี้ก็ ทำไมมันบางหน่อยนะครับ มันมันตายเนาะที่แรกก็คิดว่าจะไม่ได้ดูแลแล้วนะครับ เพราะว่า คิดว่าเขาเขาตายเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ ช่วงนั้นก็ฝนลงด้วยนะครับ แต่คราวนี้หลังจากหมดฝนมันก็ฟื้น นะครับ ฟื้นตัวขึ้นมาก็เริ่มสุกก็เลยกลับคืนมาทำค้าง นะครับ ปกติโซนนี้จะไม่ได้ทำค้าง นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายผู้ดิตจะพาไปดูตรงที่มันสวยๆใช่ไหม ที่ปลูกด้านใน
ใช่
โอ้โหนี่ไงนี่ไง
อันนี้อันนี้คือที่ใช่
โอ้โห สวยมาก
นี่หวานหวานอมเปรี้ยว
อ่าตัวนี้แหละทำไมมันแตก
มันมันแตกว่ามัน
กินน้ำเยอะ
ว่ามันมันแก่เกินไป
อ่ามันแก่เกินไปมัน
กินน้ำเยอะแล้วมันก็แตก
เออ นะครับมันแตก
แต่ยังกินได้นี่
โอ้แต่ยังกินได้อ้าวเก็บไปเลยครับ เดี๋ยวค่อยไปแยกออกเนาะ เดี๋ยวค่อย
แยกออก
ค่อยแยกออกไว้ทานเอง
ทานเองก็อร่อย
ป่ะ อืม ทานเองก็อร่อย นี่ไง อันนี้เอาได้ไหม
อันนี้ได้แล้วเนี่ยแบบเนี้ยมันจะหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆสำหรับคนที่ชอบ
หืม อ๋อส่วนนี้ก็จะหวานอมเปรี้ยวนิดนึง ใช่ไหม อ๋อ ได้เยอะแล้ว
แต่นี่นี่เนี่ย
ป่า
อย่างดี
อย่างดี อ่า
ตอนที่หล่นพื้นต้องสังเกตที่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 มันติดพั่วมันเพราะว่าถ้าถ้าถ้าที่มันติดพั่วมันมันมันใช้ไม่ได้ก็คือมดมดจะออกมาเยอะเลย
ได้เยอะแล้ว อ๋อ มดจะออกมาเยอะ ถ้ามันใช้ไม่ได้ แสดงว่ามดออกมาเยอะเลย
นี้ เนี่ยเป็นเชื้อราเยอะแบบนี้ก็ไม่เอา
อ๋อเป็นเชื้อราก็ไม่เอานะครับ พอแล้วไหม เก็บ โอเค ไป เดี๋ยวเอาไปชั่งกิโลนะครับ ไป ปิดก่อนไปวันนี้
ล้างล้าง
ฮะ เอาไปล้างก่อนใช่ไหม เอาไปล้าง
ล้างดูมดกัด
มดกัดไป อ่า นะครับ เดี๋ยวตามน้องผู้ดิตไปนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวไปล้างนะครับ เอาไปล้าง ปกติก็เก็บทุกวันนะครับ วันนี้ก็ เก็บแล้วนะครับ บางส่วน ครับ อ่า ล้าง เปิดน้ำใช่ไหม
กินน้ำก่อน
อ่า เปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำก็ล้างนะครับ ล้างฝุ่นออกนะครับ ปกติก็ปลอดสารอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ยากำจัดแมลง หรือหนอนใดๆเลยนะครับ ผมก็สามารถเช็ดๆแล้วทานได้นะครับ แต่ว่าเพื่อความ เอ่อ ยังไงนะครับ ให้ ให้มันสะอาดนะครับ สะอาดปลอดภัยก็ล้าง อ้าว ล้างเสร็จแล้ว
แล้ว
อ่า ไป
ขันขันหนึ่งสองขัน
อ๋อ ขันหนึ่งสองขัน เพราะว่าล้างเอาแค่ฝุ่นออกใช่ไหม
ใช่เพราะน้องมันปลอดสาร
เอ่อ เพราะว่ามันปลอดสารอยู่แล้ว ครับ อันนี้ต้มข้าวโพด อันวันนี้พอแล้วนะครับ ข้าวโพด อ่า ล้างแล้ว ล้างแล้ว อ่า ล้างหมดแล้วนะครับ อันนี้ขายนะครับ ข้าวโพดอยู่หน้าสวน วันนี้หมดแล้วนะครับ วันนี้ นะครับ ข้าวโพดที่ขาย นะครับ อยู่ถนนสายนายอบึงน้อยพญาเต่างอยนะครับ ฝั่งนี้ก็ไป พญาเต่างอยนะครับ อันนี้ก็ ขายหมดแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เหลืออยู่อย่างละถุงนะครับ ครับ ทั้งต้มแล้วก็ไม่ต้มนะครับ ข้าวโพดหวาน นะครับ ลดล้างสต็อกนะครับ ข้าวโพดหวาน ดีกระดาฟาร์มนะครับ เตางอยนะครับ สดๆจากสวนปลอดสารหอมหวานอร่อย เรียงแถวทุกเม็ดนะครับ เนี่ย ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะ อุดหนุนได้นะครับ แวะชิมได้ พอดีไปล้างมาแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ ล้างอีกคู่หนึ่ง โอ้โห อันนี้ วันนี้ได้กี่กิโลแล้วพอดี ไหนดูสิโอ้โหอันนี้สวยมากเลยมีแต่สีแดงเนาะ นะครับ อ่าเทเลย ไหนแล้วก็เอามาชั่งกิโลใช่ไหม อันนี้ได้แล้วกี่กิโลภูดิต หนึ่ง โอเคได้แล้ว
ลองลองเอาไปชั่งดู
หนึ่ง เอาไปชั่งดูเอาเอาไหนไหนไหนตัวนี้ถึงกิโลไหมนี่ ไหนตัวนี้โอเคโอ้หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลกับอีกหนึ่งขีดแถมใช่ไหม
แถม อันนี้ก็แถมไป
ฮะ ไหนไหน
แถมนะ
อ๋ออันนี้ก็แถมแถมอ่าเดี๋ยวเอาลงก่อน
นี่
อ่าตัวนี้
แถม
ไหนดูสิ
นี่ก็แถม
อ๋ออันนี้ก็ นี่ครับเนี่ยก็เลยกิโลไปนะครับเลยเกือบหนึ่งขีดนะครับอันนี้ก็แถมไป อ่านี่ก็เหลือนี่ก็ทำถุงละกิโลใช่ไหม
เนี่ยที่ที่เจาะมันถึง มันเนื้อเนี่ย
อ่าจอถึงเนื้อ
นี่ก็คือเปลือกเนื้อ
ถึงเนื้อมันเป็นอะไรตัวนี้
หนอนหนอนมันกัด
เออเป็นหนอนกัดเพราะว่ามันปลอดสารใช่ไหม
ปสาจะหนอนมันกัด
อาจจะมีเสียงรถรบกวนนะครับเพราะว่าอยู่ติดถนน อ่าพอหรือยังภูดิต ปิดคลิปได้ยังเนี่ย อ้าวชั่งกิโลตรงนี้นะครับ ไหนได้ยัง ถึงกิโลหรือยัง
ถึงหนึ่งกิโลแถม
อ่าถึงหนึ่งกิโลอันนี้ตัวแถมโอ้โหทำไมภูดิต ใจดีมากนะครับภูดิตแถม อ่าแถมไปแล้ว
แถม
ถึงพอดีหรือยัง เอา
อ่าพอดีแล้วเอาแถมอีก นะครับอ่า
แบบเนี้ย
แถมไปเลยแถมให้มันเกือบหนึ่งขีดนะครับอ่าโอเค อ่าได้แล้ว
หนึ่งขีด
อ่าลงมาเอาปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อยขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามหน่อยเอา
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับบ๊ายบาย